คนอิสราเอลนับแสนประท้วงขับไล่รัฐบาล ต้านยึดกาซาร้องให้หยุดยิง วันที่ 11 สิงหาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar สถานการณ์ในอิสราเอลปั่นป่วนหนักช่วงนี้นะคะ เริ่มมาตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันนี้เลย หลังเนทันยาฮูประกาศว่าอิสราเอลจะยึดกาซาด้วยกำลังทหารแบบเต็มรูปแบบ เกิดกระแสต้านอย่างรุนแรงในหมู่ชาวอิสราเอลและกองทัพ มีการเคลื่อนไหวต่อต้านอิสราเอลในหลายประเทศอย่างกว้างขวางไปพร้อมๆกันด้วย ยาอิลาปิดเขาเป็นผู้นำฝ่ายค้านของอิสราเอลนะคะ เขาให้สัมภาษณ์และกล่าวเมื่อเย็นวันอาทิตย์นี้เอง บอกว่าแผนการของรัฐบาลอิสราเอลที่จะยึดครองกาซาทั้งหมด มันจะหมายถึงการเสียชีวิตของนักโทษและทหารอิสราเอลในฉนวนกาซา และจะส่งผลให้เศรษฐกิจของอิสราเอลล่มสลายในที่สุด ลาพิดกล่าวคำปราศัยทางโทรทัศน์นะคะ ออกอากาศเผยแพร่ แล้วก็เผยแพร่บนบัญชี X ส่วนตัวของเขาด้วย ลาปิดตอบสนองต่อการแถลงข่าวของเนทันยาฮูที่ยืนยันว่าอิสราเอลจะยึดกาซาทั้งหมด เมื่อเย็นวันอาทิตย์เหมือนกัน เขาบอกว่าแผนที่คณะรัฐมนตรีความมั่นคงของอิสราเอลอนุมัติให้ยึดกาซาทั้งหมดนั้น และสั่งกองทัพดำเนินการทันทีนั้น จะนำพาอิสราเอลสู่ความล่มสลาย นี่ฝ่ายค้านพูดนะคะทำไมพูดแบบนั้น ที่จริงเนทันยาฮูพูดมานาน แต่เขาแถลงการอย่างเป็นทางการเมื่อเย็นวันอาทิตย์ บอกว่าเป้าหมายของเราไม่ใช่การยึดครองฉนวนกาซาแต่เป็นการจัดตั้งรัฐบาลพลเรือนในฉนวนกาซาที่ไม่ขึ้นตรงต่อฮามาสหรือรัฐบาลปาเลสไตน์ในที่สุดก็เคลียร์หมด ไม่ว่าจะเป็นฮามาสหรือพันธมิตรต่อต้านกลุ่มอื่น หรือแม้แต่กลุ่มฟาตาซึ่งอ้าแขนพร้อมจะญาติดีกับอิสราเอลนั่นก็คือไม่เอาทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนคำนะคะ เล่นกลภาษาว่าไม่ใช่ยึดครอง แค่จัดตั้งพลเรือนมาคุม แค่ไม่เอาฮามาสไม่เอารัฐบาลปาเลสไตน์แล้วจะเรียกว่าประเทศปาเลสไตน์ได้ยังไง เหล่านี้เป็นต้นคำพูดที่เลี่ยงบาลีนี่มันหลอกใครไม่ได้หรอก การชุมนุมต่อต้านรัฐบาลเนทันยาฮูก็เริ่มขยายวง ที่จริงมัน action มาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ หลังทหารหลายหน่วย และฝ่ายค้านก็เข้าร่วม เรียกร้องให้รัฐบาลของเนทันยาฮูหยุดยิงในทันที แลกเปลี่ยนตัวประกันทันที ลาปิดซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านออกมาพูดว่า ความหมายของสิ่งที่เนทันยาฮู เสนอเมื่อเย็นวันนี้ก็คือหลังเขาแถลงข่าวนะทางฝั่งลาปิดฝ่ายค้านก็แถลงข่าวสวนเลย นักโทษและทหารจะเสียชีวิต เศรษฐกิจจะล่มสลาย และสถานะระหว่างประเทศของอิสราเอลจะพังทลาย เขาพูดชัดเจนค่ะ ทุกวันนี้มันก็รู้กันทั่วโลก กระแสคัดค้านก็ทั่วโลก แต่เขาเหมือนไม่มีหูไม่มีตาสำหรับรัฐบาลเหยี่ยวเนทันยาฮูล่าสุดนั้นรัฐบาลเหยี่ยวซึ่งดันหลังเนทันยาฮูบอกว่าถ้าอ่อนข้อแล้วก็จะคว่ำรัฐบาล เป็นสิ่งที่เนทันยาฮูกลัวมาก นั่นก็คือไม่สนใจฟังใครทั้งสิ้น ลาปิดบอกว่าสิ่งที่เราได้เห็นในเย็นวันนี้ไม่ใช่การแถลงข่าว แต่เป็นฉากโศกนาฏกรรมของนายกรัฐมนตรีที่ล้มเหลว แทนที่ความเป็นจริงด้วยการนำเสนอ สงครามที่มิอาจชนะ ลาปิดยังเตือนว่าการขยายสงครามในฉนวนกาซาเป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอลและความมั่นคงของอิสราเอลและมันจะไม่มีประโยชน์ใดๆเลย มันควรจะมีการตกลงกันใหม่ มีการแลกเปลี่ยนนักโทษทั้งหมดกลับคืนบ้านกลับคืนที่ของแต่ละคน และสงครามต้องยุติลง นั่นคือฝ่ายค้านยืนยันต่อต้านรัฐบาลอิสราเอลนะคะ เห็นด้วยกันกับประชาชนและญาติพี่น้องของทหารที่ยังถูกกักกันอยู่ ตอนนี้เหลืออยู่ 59 คนนะคะ อิสราเอลฟันธงเท ตายเป็นตายและจริงๆก็เริ่มปฏิบัติการแล้วด้วยทางอากาศ มาดูกระแสการต่อต้านจากภายนอกนะคะ ที่แรงๆและอยู่ใกล้ก็คือที่ตุรกี คนนับหมื่นหลายหมื่นนะคะ เข้าร่วมเดินขบวนครั้งใหญ่ที่อิสตันบูลเมืองหลวงของตุรกี ใช้สโลแกนฉนวนกาซาต้องมีความหวัง เรียกร้องรัฐบาลตุรกีให้เข้าแทรกแซงตัดอาหารช่วยกาซาทันที ซึ่งแน่นอนถ้าตุรกีจะทำได้อยู่แล้วโดยอ้างเสียงมวลชน แต่ action แรงขนาดนี้ดูเหมือนตุรกีอาจจะยังไม่กล้าออกหน้านะคะขนาดสหประชาชาติยังนิ่ง เพราะว่าเสนอไปก็ถูกวีโต้โดยสหรัฐ สมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งยุโรป 5 ประเทศมีที่ไหนบ้างสหราชอาณาจักร เดนมาร์ก ฝรั่งเศส กรีซ และสโลวีเนีย ออกแถลงการร่วมคัดค้านอิสราเอลยึดกาซาอย่างเบ็ดเสร็จ และยื่น UNSC หรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ให้ใช้กลไกเข้าแทรกแซงทันที ฟังหรือฟังก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่ารายใหญ่สมาชิกถาวรของ UNSC คืออเมริกาวีโต้ 5 ประเทศก็เลยออกมติคว่ำบาตรอิสราเอล คว่ำบาตรทางการทูต เยอรมนีสูงกว่านั้น ประกาศแบนส่งอาวุธเข้าอิสราเอลอย่างไม่มีกำหนด องค์กรความร่วมมืออิสลาม คณะมนตรีความร่วมมืออ่าวอาหรับ และก็คณะกรรมการรัฐมนตรีสันนิบาตอาหรับ ก็คือกลุ่มที่รับผิดชอบกาซานั่นเอง OIC GCC เหล่านี้แหละคือกลุ่มโลกมุสลิมอาหรับและโลกมุสลิมออกแถลงการร่วมเมื่อวันเสาร์แถลงการแสดงการสนับสนุนการหยุดยิงและความพยายามแลกเปลี่ยนนักโทษอียิปต์กาตาร์สหรัฐอเมริกาที่พยายามทำอยู่นั้นส่วนใหญ่เห็นด้วยคือต้องหยุดยิงทันทีแลกเปลี่ยนนักโทษทันทีเขาบอกว่าความพยายามเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญเพื่อบรรเทาวิกฤตด้านมนุษยธรรมแถลงการเรียกร้องให้มีการดำเนินการตามแผนความร่วมมืออาหรับอิสลามฟื้นฟูฉนวนกาซาโดยเร็วและในทันทีสนับสนุนให้มีส่วนร่วมในการประชุมฟื้นฟูกำลังจะมีขึ้นที่กรุงไคโรมันจะทันไหมสังหารหมู่อีกแล้วแถลงการนี้เน้นย้ำว่าการบังคับให้ชาวปาเลสไตน์ต้องอพยพนั้นถูกปฏิเสธอย่างเด็ดขาดคำพูดน่ะใช่พูดแบบนี้มานับเดือนแล้วกาซาโดยการถล่มโจมตีและขัดขวางการช่วยเหลือนั้นยังคงดำเนินอยู่ทุกวันและทุกวันเด็กๆและคนกาซาเสียชีวิตหลายร้อยรายต่อวันนะคะสหประชาชาติยอมรับเองว่านับตั้งแต่ยอมให้สหรัฐอิสราเอลคุมขบวนการช่วยเหลือคนกาซาถูกสังหารแล้วพันกว่าคนซึ่งหน้าในบริเวณของการรับของช่วยเหลือนั่นแหละการประกาศร่วมเรียกร้องให้สมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติให้ปฏิบัติตามภาระผูกพันทางกฎหมายและมนุษยธรรมให้ทำในทันทีอย่าชักช้าและอิสราเอลต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่อสิ่งที่เรียกว่าอาชญากรรมต่อมนุษยชาติในฉนวนกาซาด้วยในทางการทูตความเคลื่อนไหวคืบหน้าก็คือมีหลายประเทศคว่ำบาตรอิสราเอลขณะเดียวกันที่หนักก็คือชาวบ้านหรือคนอิสราเอลนี่แหละเรียกร้องให้หยุดงานทั่วประเทศทำลายอิสราเอลทำลายเศรษฐกิจให้มันเจ๊งบงไปเลยนี่เขาเรียกร้องอย่างนี้นะคะต้องติดตามดูว่าสหภาพแรงงานของอิสราเอลจะทำตามไหมนี่แหละค่ะคือแรงกดดันทั้งในประเทศและนานาชาติตลอดจนจากกลุ่มต่อต้านในปาเลสไตน์และพันธมิตรเพื่อนบ้านทั้งเยเมนเฮสบอลเลาะห์แห่งเลบานอนอิรักอเมริกาจะวีโต้ไม่ให้ส่งกำลัง UN เข้าแทรกแซงแน่นอนก็คงอยู่ที่บทบาทนักรบต่อต้านนั่นเองทั้งในอิสราเอลเยเมนซีเรียเลบานอนตลอดจนประชาชนของจอร์แดนและอียิปต์ตอนนี้เริ่มสุดจะทนนะคะเริ่มก่อวอร์ดจอทีละเล็กทีละน้อยเพราะว่ารัฐบาลห้ามชุมนุมเขาก็ก่อวอร์ดเป็นกลุ่มเล็กๆทั้งสวดมนต์ทั้งร้องเพลงประณามรัฐบาลตัวเองประณามอิสราเอลและประกาศจะร่วมญิฮาดแม้ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆแต่ถ้าเกิดทำแบบนี้ทั้งประเทศ รัฐบาลทั้งอียิปต์และจอร์แดนก็คุมไม่อยู่ค่ะ เพราะกลุ่มเล็กๆเหล่านี้กำลังขยายวงอย่างกว้างขวาง ยากจะควบคุม เส้นตายบุกกาซาถูกเหยียบแล้วอย่างเย่อหยิ่ง อิสราเอลจะยึดปาเลสไตน์ทั้งหมดนั้นคงไม่ง่ายเท่าไหร่ การต่อต้านจากภายในประเทศและภายนอกประเทศกำลังถาโถมเป็นคลื่นสึนามินะคะทำให้รัฐบาลเนทันยาฮูไม่สามารถบรรลุเป้าประสงค์ได้อย่างแน่นอน แม้ว่าจะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอย่างเต็มที่ ก็ไม่สามารถต้านทานได้อย่างแน่นอน ต้องคอยจับตาค่ะ